โอ้โหเมื่อคืนนอนตะแคงไม่ได้หันมาเจอพี่จูพี่จูนอนนั่นมันปีนตะแคงซ้ายไง
จะ
พี่จูก็นอน ตรงนี้ขวาเดียว
ไม่อันนี้อันนี้ร้อยแปดร้อยแปดนี่เดี๋ยวลงเปิดข้างไอ้ ข้างล่างนะอันนี้เดี๋ยวบอกกล่าวขอเข้ามาครูบาอาจารย์ ครูพักรักจำครูตำรับครูตำราครูขอกอกาครูเลขครูยานครูอักขระ
เกิน
ครูบาอาจารย์ทั้งที่เป็นพระสายยานทางพระก็ดีนะที่เราได้ฝากตัวเป็นลูกศิษย์วันนี้เราได้ ทำพิธีประกอบกราบไหว้ครูบาอาจารย์ขออโหสิขอเข้ามานะลูกนะ ทำให้ถูกให้ต้อง ผิดไหม ให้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 ปู่เขาตั้งจิตเขาเป็นเจ้าภาพลูก
อ่ะ
อ่าตั้งจิตทั้งร้อยแปดนะร้อยแปดนะปีนี้ร้อยแปดนะ
อันที่เอาเลยนะปู่นะ
เอาถอยออกมาอย่าให้คล่อมธรณี
เอาอีก
เลยเลยเลยเอาเอา
ฮะ ผมผมผม
ไปแล้วไปแล้วเอาน้ำราดให้เขาหน่อยน้ำราดให้หน่อยไฟอ่ะ
ผมผมผม
เป็นผ้ายาง
ไม่ไม่เออ
มันลงพรม
ผ้ายางผ้ายาง
จะรู้แล้ว ผ้ายังได้ไง
ผ้ายาง
ถอย
นั่นแหละมันถูกแล้วล่ะอธิษฐานแล้วก็วางไว้เออ
อ่ะปู่อธิษฐาน
ปีหน้าไอ้ไอ้สามหมื่นจะจัดแบบทำพิธีข้างล่างนะปิดถนน
ปิดซอยเลยปู่
ปิดซอยนะ
ที่มา
ปิดซอยตรงงานบวช
เราไม่ได้คิดว่างานบวชเราคิดว่างานบ้านสมนึกบ้านนู้นอ่ะโอ้โหจัดใหญ่โตเลยปีนี้เออเอออะไร
อ่า
ทำไมจะไม่มี
ที่นี้สองพันเลย
เออเพิ่มมาทีละปีปีละโมง
รัตนาบารมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะนะพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์บิดามารดาครูบาอาจารย์ทุกสายญาณนะ ปีนี้จะเปิดองค์พ่อปู่ฤาษีทั้งร้อยแปดพระองค์ดาบททั้งร้อยแปดพระองค์ก็ดีนะ ถึงเวลาแล้วปีนี้เปิดร้อยแปดพระองค์นะ เสด็จพระฤาษีพ่อแก่ร้อยแปดจงมาประสิทธิเอหิเอหิเอหิขอให้ประสิทธินะมะพะทะ เออ
หลบใครหลบแล้วให้หลบ
ไม่ใช่ดูข้างหลังด้วยดูข้างหลังด้วยข้างหลังเราอิงอยู่นะลูกเปิดทางให้ด้วย
หลบหลบหลบ ฉายหลบข้างหลัง ปู่ปู่ไปแล้วพี่พี่วัดหลบปู่มาแล้ว ปู่อยู่ข้างหลังพี่จู
เอาลงไปปัก
ก็นี่ไง
ที่ออก
ต่อแถวกันอยู่นั่นไง
ที่ออก เดี๋ยวเรานั่งตรงนี้
อันนี้ก็ชอบแอบดูหลัง
ก็บอกไม่เจอของน้ำไม่รู้
เดี๋ยวไปนั่งตรงนั้นเดี๋ยวเรา เอากันตรงนี้แหละที่เรามัน นะ แต่ถามว่าดีไหมดีอบอุ่น แหมเปิดเป็นไอ้นี่กันเลยเป็นปลีกกันเลยฮะ ดีจริงๆครับ
เคลียร์เคลียร์ทางให้เรียบร้อย
อ่า
เปิดทางให้แล้ว
เข้าแถวแล้ว
ของหลังเลยค่ะ นากระดาษเรียงอยู่
ตั้งจิตอธิษฐานนะลูกนะทุกลูกทุกนามนะ ทุกสายยานที่มาในวันนี้นะครูบาอาจารย์และสิ่งศักดิ์สิทธิ์เทพยดาเจ้าทุกๆพระองค์นะ ถึงวันเวลาแล้วต้องเปิดพระฤาษีร้อยแปดนะ นั่งสมาธิพุทโธภาวนาไว้ลูก เห็นสิ่งหนึ่งสิ่งใดเทวดาท่านมาจงอนุโมทนาบุญให้กับเจ้าของบ้านนะลูกนะ เทวดาทุกองค์ที่มาในวันนี้นะไม่ได้เอ่ยนามก็ดีหากว่าท่านผ่านไปผ่านมาหรือว่าได้ยินเสียงข้าพเจ้าอัญเชิญแล้ว ลูกของข้าพเจ้าทุกคนที่อยู่ในประลัมพิธีนี้ร่างกายของลูกข้าพเจ้าทุกคนบริสุทธิ์และจิตใจสะอาด นะวันนี้จะขอให้ครูบาอาจารย์ทุกรูปทุกนาม เมื่อได้ได้ยินเสียงก้องร้องประกาศที่ข้าพเจ้าอัญเชิญแล้วขอจงเสด็จลงมาอนุโมทนาสาธุให้แก่ข้าพเจ้าด้วยเถิด พิธีการที่ข้าพเจ้าทำในวันนี้หากว่าถูกต้อง ทุกสิ่งทุกประการแล้ว ขอให้เป็นสิริมงคลแก่นายธนัชชัยมณิษฐ์และสมนึกชัยมณิษฐ์และครอบครัวและตัวของข้าพเจ้านะเป็นผู้ประกอบพิธี ขอให้สำเร็จผลทุกสิ่งทุกประการด้วยเถิด นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ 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 พุทธังสรณังคัจฉามิธัมมังสรณังคัจฉามิสังฆังสรณังคัจฉามิทุติยามปิพุทธังสรณังคัจฉามิทุติยามปิธัมมังสรณังคัจฉามิทุติยามปิสังฆังสรณังคัจฉามิตติยามปิพุทธังสรณังคัจฉามิตติยามปิธัมมังสรณังคัจฉามิตติยามปิสังฆังสรณังคัจฉามิอิติปิโสภควาวิชาจรณะสัมปันโนสุขโตโลกวิทู อนุตตโรปุริสธรรมสารถิสถาเทวมนุสสานังพุทโธภควาติสวาขาโตภควตาธัมโมสันทิติโกอาการิโกเอหิปัสสิโก โอปนะยิโกปัจจตังเวทิตโพวินโยเหติสุปฏิปโนภควโตสาวกสังโฆ อุชุปฏิปโนภควโตสาวกสังโฆ ยายะปฏิปโนภควโตสาวกสังโฆ สามีจิปฏิปโนภควโตสาวกสังโฆ ยะทิทางจัตตาริปุริสยุคานิอัฏฐบุริสบุคราเอสะภควโตสาวกสังโฆ อาอุนโยปาอุนโยทักขินโย อัญชรีกรณิโย อนุตรังบุญญเขตังโลกัสสาติพุทธังอาราธนาธัมมังอาราธนาสังฆังอาราธนาพุทธังประสิทธิเมธัมมังประสิทธิเมสังฆังประสิทธิเมข้าพเจ้าขออาราธนาบารมีองค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้าคุณพระพุทธเจ้าคุณพระธรรมเจ้าคุณพระสงฆ์เจ้าพระปัจเจกพุทธเจ้าพระอริยเจ้าพระอรหันต์เจ้าทุกๆพระองค์คุณบิดามารดาครูบาอาจารย์สมเด็จพุทธจารย์โตพรหมลังสีหลวงปู่ทวดแห่งวัดช้างให้หลวงพ่อเดิมแห่งวัดหนองโพหลวงพ่อปานแห่งวัดบางนมโคหลวงปู่หลิวปุณณโกหลวงพ่อมงคลญาณพโล